ปวดเท้าต้องทำยังไง
ปวดเท้าต้องทำยังไง วันนี้นะคะเราก็จะมาให้ สิบ ข้อวิธีการแก้ปวดเท้า นี่เพิ่งผ่านประสบการณ์มาเลย
<laughs> เพิ่งเข้าโรงพยาบาลนี่
ถูกต้อง นี่ก็เพิ่งผ่านมาเลยก็คือได้เอา
<laughs> ประสบการณ์ตรงจ้ะ
เอาอุปกรณ์ของจริงมาให้ดูชัยนาเคยเจอไหมที่ว่าปวดเท้าแล้วแก้ไม่หาย
อืม เคย
แล้วทำไง
พี่สาวบอกมาตลอดปวดอะไรอะนอนเดี๋ยวก็หาย
เฮ้ย ถามจริง
<laughs> นี่แบบทำไมใจร้ายจังนวดให้หน่อยก็ไม่ได้
ได้ปะ
คือคือบางครั้งมันก็ได้เว้ยแบบเอ้ยเดินมานิดนึงมันเมื่อยอะได้
อ๋อ
แต่บางครั้งอะมันไม่ได้จริงๆแบบใส่ส้นสูงมาแบบเดินเยอะแบบกล้ามเนื้ออักเสบหรืออะไรเงี้ยคือคือมันไม่ได้จริงๆต้องมีตัวช่วย
อ๋อ มันก็ไม่ไหว เออใช่ ถูกต้องไม่อย่างนั้นนะคะ
อืม
วันนี้นะคะ เราจะมาเผยความลับ
ที่ไม่รับ
ที่ไม่ลับ มาให้เพื่อนๆดู
<laughs>
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ บางข้อคือทำกันแล้ว ทำกันจริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้ผล
อืม ได้ผล
เออ ถูกต้องถูกต้อง
อ่า
ได้ผลนะ แล้วก็คือวันนี้เราจะมาแชร์กันเนาะ อ่ะ ไปเลยจ้ะที่
จัดไป
item ที่หนึ่งของไชน่าก่อนละกัน มีอะไรมา
นี่
สเปรย์ฉีดผม
ไม่ใช่ เราพูดถึงเรื่องเท้ามันก็ต้องเป็นสเปรย์มันไม่ใช่แค่ฉีดเท้านะ มันฉีดได้แบบขาแขนอะไรเงี้ย คือตรงไหนที่แบบเราปวด
everything อ้อดี
อะแต่ถ้าปวดปวดหน้าทำหน้ามาอ่ะไม่ได้เด้อเป็นสเปรย์นะจ๊ะ
ก็ยาชา ก็คือตัวนี้เป็นสเปรย์ฉีดแก้ปวดเนาะ
อืม ใช
ตัว่นี้ก็คือแล้วแต่ว่าใครสะดวกซื้อแบรนด์ไหน
มีมีหลายแบรนด์เลยนะอันเนี้ยใช่อ่ะใช่ไหมใช่ไหมนี่ใช่ไหม
มีหลายแบรนด์ อ่ะ นะ ใช่ใช่แต่ของเราของเราก็คือแบบว่าเย็นเย็นอะ
เป็นไงมันรู้สึกไง มันจะเย็นๆ
เออ แล้วกลิ่นแบบ
สเปรย์อะเนาะ
แล้วแต่คนชอบนะ แต่กลิ่นเราตอนเราดมเรารู้สึกมันแบบ เย็นจมูกไปด้วยอะเฮ้ยไม่ใช่สเปรย์เปล่า
<laughs>
เธอไม่น่ารักเลยอะ
หรอ
ไปอย่างที่สองคือแผ่นแปะค่ะ
อ่าเคยเห็น
คือ อ่าเคยเห็นอากงอาม่าป้าตอนเราเด็กๆเราเดินผ่านแล้วแบบแปะอะไรอะ
มันมีแปะตรงนี้ด้วยอ่ะ
เออแปะแปะหน้าเปิดฟันปวดคอแปะ
แปะตรงนี้แปะคอแปะไหล่
อันนี้ก็คือได้เหมือนกันคือตัวนี้นะคะ
แปะทุกส่วน
แปะก็คือมันมีแปะแปะหลัง แปะคอแปะเท้าเนี่ยเขาบอกว่าให้แปะ
อืม
แปะได้เลย ใช้ได้ยาวนานสิบชั่วโมงเนาะอ่านฉลากด้านหลังนะ ก็คือไม่ได้ยากอะไรเนาะแต่ก็
มันก็มีหลายยี่ห้อให้เลือกเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ตัวเนี้ย
แล้วก็เดี๋ยวนี้มันจะมีแผ่นแปะที่แบบว่าสามารถทำให้ร้อน รู้สึกร้อนๆอะ
ร้อน
เออเหมือนแบบว่ามันจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น
จะผ่อนคลายคลายกล้ามเนื้อ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันช่วยใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็วิธีการใช้ก็คือก็แค่แกะออกมาเนาะแล้วก็ลอกกาวแล้วก็แปะตรงที่เราปวดได้เลย
อืมอืม แต่บางอันอะมันร้อนถึงขั้น อันนี้ฮานะ
พอง
มีคนเอาไปแปะ
ใช่ปะ
ตรงท้อง
ใช่ปะคือแก้ปวดใช่ไหมเอ้ยแต่แต่มันหายนะ
แก้ปวดปวดท้องไงก็เลยมาแปะท้อง
มันหายไหมแก เออดี
เออ
เออ อันนี้ดีอันดีดี
เอออะดี
แล้วทีเนี้ยคือล่าสุดก็คือเราไป search Google มา มันมีแผ่นแปะตัวใหม่คือ
อืม
เป็นแผ่นแปะแบบที่ให้ยาแล้วก็ดูดพิษด้วย
ดูดพิษ
เออ ของเมืองจีน
ตรงที่แปะตรงเท้าปะ
อ่ะจริง
แล้วเราออกมาแบบเป็นดำๆปะเราเคยเห็นในแบบติ๊กต็อกอะเพื่อนเคยเห็นไหม
เออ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 อย่างนั้นเออ อย่างนั้นเดี๋ยววันหลังต้องซื้อมาลอง
เออ ลอง
อ่ะเดี๋ยววันหลังมารีวิวให้ดู
ว่ามันดำจริงไหมมันออกมาจริงไหมเราจะสกปรกกันขนาดนั้นไหมอะ
ใช่ เราไม่ได้สกปรกมันเป็นเรื่องของเท้าไง เราก็ผ่านอะไรมาเยอะ
อ่า เทไว้เราจะมารีวิวกัน
ได้ โอเค
อ่ะ
อ่ะ ไป item ที่สามเนาะ
สามแล้ว มันก็คือเป็นแบบเหมือนพวกครีม พวกเจลอะไรเงี้ยที่มันทาเพื่อนๆเคยทาไหมแบบปวดแล้วก็แบบอ่ะ
อ่า ก็คือเขาก็จะแบบ
เข้า หมอนางพยาบาลก็คือจะจะเอาอะไรมาทาทา
อ่ะ ก็คือแนะนำใครนะคะที่แบบว่าปวดขา ไม่ชอบสเปรย์
อืม
ไม่ชอบที่แผ่นแปะก็แบบครีม
ก็มีแบบเป็นครีมเป็นเจลได้ เขาก็จะมีแบบสูตรเย็นสูตรร้อน ซึ่งมันช่วยต่างกันนะ
อ่ะ แล้วแต่
อืมมันช่วยต่างกันนะ
แล้วแต่ว่าแบบเป็นนานเป็นมากใช่ไหม
ใช่ใช่เพิ่งเป็นมาหรือเป็นมาแบบเรื้อรังแล้วอะไรเงี้ย
แบบว่าเพิ่งเป็น ใช
ก็ต้องลองไปเลือกกันดู
่ ก็ต้องลองไปอ่านหรือว่าที่สำคัญนะคุณ คือไม่ใช่ว่าของพวกนี้มันจะซื้อเองได้ไง
อ่ะ ก็จริง
ถัดไปค่ะ เราจะบอกก่อนว่าแนะนำสำหรับคนที่เป็นมาก เป็นแบบไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ยาค่ะ ต้องเข้า ไปหาหมอเภสัชหรือที่ไหนก็ได้นะคะ ซื้อยาค่ะ แล้วคุณหมออ่ะอาจจะแบบให้ซื้อเพิ่มนะ พวกอุปกรณ์ พวกแบบที่เราพูดมาก่อนหน้านี้
อืม
แผ่นแปะครีมสเปรย์ยา คือถ้าไปหาหมอก็คือเขาก็น่าจะจ่ายอะไรพวกนี้ อ่ะถัดไป
อ่ะวิธีง่ายๆ วิธีเบสิกชาวบ้านมากๆ ขวดน้ำหิวน้ำไหมอ่ะ บอกเลยว่าง่ายมาก
ถามก่อนไว้ทำอะไร
ดื่มไงหยอกหยอกหยอก
คืออันนี้คุยเรื่องปวดเท้า ซื้อเอาน้ำมาให้ดื่มถามจริง
ไม่ไม่เอาเท้ากลิ้งปะ
สรุป แนบ แนบกลิ้ง
แนบแล้วก็กลิ้งปะง่ายไหม
ง่าย
ใส่น้ำ
ช่องปิดปะ
เสร็จเข้าช่องฟรีซ
เออ
แข็งอ่ะทีนี้มันยังไม่แข็ง
อ่ะแล้วทำไมอันนี้ อ่ะทำไมไม่แข็งอ่ะ
มันละละลายเลย
ละลายแล้ว
ละละละลายแล้วขอให้มันแข็งนะเอาแข็งกว่านี้นะไม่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 เอาอย่างนี้นะ
ไม่ได้แหม เออไม่ได้ป่ะ
แล้วก็วางแล้วก็อย่างนี้เลยกิ้ง
ก็คือจะสบายเท้าว่างั้นเถอะ
อย่างนี้ ใช่แต่บางคนเขาก็แบบมีแบบแช่เท้าเป็นน้ำร้อนอะไรเงี้ยคือ
ก็โอเค
อืมมันก็ได้เหมือนกันนะ
ก็แล้วแต่คนแบบว่าสะดวกถูกปะ
จริงมันจะสบายคนละอย่างช่วยคนละอย่าง
อ่ะพูดถึงความสบาย
อืม
คือปวดเท้าอะเราจะเจอปัญหาแบบว่า พอปวดปุ๊บอะเราจะเดินต่อไม่ได้ถูกปะ
เอออยากนั่งอ่ะ
อยากนั่งเหนื่อยใช่ไหม มีไอเทมที่อยากจะบอกว่าใช้แล้วก็คือเดินต่อได้
ต้องบอก
ต้องบอก นั่นก็คือ
รู้จักเป็นอย่างดี
รองเท้าเดบู อ่า
ไม่ค่อยโฆษณาเลย
เปล่าไม่ได้ขายของนะ
เราก็มาแค่แนะนำเพราะมันดีจริง
อ่าถูกต้อง เพราะว่ารองเท้าเดบูนะคะ เขาก็มีแบบตัวนวัตกรรมหลายอย่าง
อืม
ไม่ว่าจะเท้าประเภทไหนเนี่ย ก็สามารถเลือกใส่ได้
เท้าเว้าเท้าแบนเท้าธรรมดามีหมดเท้าบานเท้าชอบส้นสูง ชอบส้นเตี้ย ชอบมีส้น ชอบเสริมส้นและส้นหูหนีบ
มีหมด
มีหมด
ก็คืออยู่ที่ใครจะชอบ
อีกทีก็รองเท้าอวกาศมาละค่ะ
ก็ฝากเดอะบูไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าสนใจก็กดตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ เนาะนิดนึง ไอเทมถัดไป อันนี้คนอาจจะแบบคิดไม่ถึง คิดไม่ถึงเลยว่าแบบว่าใช้ได้
อืม
แกรู้ป่ะอะไร
อะไร หมอนตุ๊กตา
เอาไว้รองเท้าคุณ
เอาไว้ลอง
คือแบบว่าเวลาเรากลับบ้านมาเหนื่อยๆ
อ๋อ เคยเห็น
เวลากลับบ้านเคยเห็นไหมอาม่าจะแบบว่ากลับมาปุ๊บอาม่าก็จะหาหมอนอะ
แล้วก็
เออหนุนเท้าขึ้นเราเห็นผู้ใหญ่ทำแต่เราก็คือแบบ
นอน หรออะไรอ่ะ
อะไรอะคนแก่ทำอะเออใช่ปะ
เออคิดว่าเป็นท่าของเขา
ถูกต้องคือนอนสบายแต่จริงๆแล้วอันเนี้ยก็คือว่าให้เอาไปลองแล้วซึ่งฉันทำอยู่ทุกวันเพราะทุกวันนี้คือฉันแบบเดินเยอะมาก
ก็คือดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นก็คือเอาขาแบบว่าก่ายแล้วก็พิงแบบ
อ๋อ
อิงลงไปเลยอะ
คือเนี่ยรู้แค่ว่าตอนคนเป็นลมอ่ะให้เอาทำอย่างนี้ให้แบบว่าเอาขาขึ้นแต่ไม่รู้ว่ามันช่วยปวดขาด้วย
ไม่รู้อะไรใช่ป่ะ เออ อันนี้คือแก้ปวดขาด้วย
อ๋อคือเหมือนแบบเลือดอะตอนเย็นที่เขาชอบพูดกันว่าขามันจะบวมตอนเย็นเหมือนเลือดมันไปแบบ
อ่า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  เลือดมันข้างไงคือเหมือนเรายืนแล้วเลือดมันก็ไหลลงข้างล่างใช่ปะแต่เนี้ยก็คือเหมือนแบบช่วยไงแบบว่าให้เอาเอาเลือดกลับ
ใช่ไหม เออ เอาเลือดกลับ เอากลับไปสมองนะคะทุกคน
เอากลับไปสมองบ้าง ไม่ใช่หรอ อ้า ไม่ได้ ถัดไปวิธีนี้เขาเรียกว่าใช้เงินแก้ปัญหา ต้องต้องต้องมีแว่นมีแว่นเงินใส่แล้วนะฟิงฟิงอย่างเงี้ยขึ้นฟิงฟิงอย่างเงี้ยขึ้น อ่ะ
ไปร้าน
ร้านนวด
ร้านนวด
จบ ไปร้านนวดนะคะให้คนข้างๆนวดให้
ก็ที่เล่าอ่ะบอกพี่สาวนวดให้หน่อยพี่สาวบอกนอนไปเดี๋ยวก็หายเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ทำไงอ่ะนวดเองก็ได้วะก็นั่งนวดเอง
แต่ที่เซอร์ไพรส์คืออะไรรู้ไหม
อืม
ข้อถัดไปอ่ะอย่างที่พี่สาวเธอพูดอ่ะถูก
นอนนั่ง
นอนค่ะคุณเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะการนอนอ่ะมันคือการ reset ร่างกาย
มันก็ใช่แต่แบบบางครั้งปวดเยอะไง
อันนี้คือจะบอกเลยว่าข้อที่สิบของเราคือกะลามะพร้าว
ไอ้ยะ เนี่ยตอนเด็กเล่นบ่อยมากแล้วก็แบบเป็นเชือก
อ่ามันคือเขาเรียกอะไรภูมิปัญญาคนไทยที่ไม่มีใครรู้
อื ม
คือการที่แบบไปยืนบนกะลามะพร้าวหรือเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแผ่นไม้ที่ชันๆอ่ะ
เออเป็นแผ่นไม้ชันๆ
อ่าอันนั้นอ่ะเดี๋ยว insert ขึ้นให้
มีมีเยอะมาก item พวกเนี้ย
insert ขึ้น
อืม
อ่ะคือพวกนี้นะคะยืนอ่ะมันจะช่วยคลายเส้นมันจะช่วย
อาจจะเป็นแนวคลายเส้นมากกว่า
ถูกต้องถูกต้องคือเหมือนแบบตึงๆไม่ล้าเดินมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถทำได้
อืม คือใครที่เป็นแนวแบบปวดเพราะว่ากล้ามเนื้ออักเสบอาจจะไม่ได้ช่วยนะวิธีเนี้ยแต่ถ้าแบบเดินเยอะกล้ามเนื้อแบบโอ้โหมาเป็นก้อนและอะไรเงี้ย
อืม อันนี้ช่วย
ดี
อันนี้ดี
อืม
ก่อนอ่ะจบแล้วสิบอย่างมันมันจบง่ายมันก็เบื่อไงน่าเบื่อใช่ปะ
เอามามีอะไร
เอางี้ดีกว่า เลือกหนึ่ง item
ตายแล้ว
ที่คิดว่าตัวเองอะ ใช้แล้วหาย
ใช้แล้วหาย
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราขอหาหนึ่ง item มาทุกคนพร้อมยัง
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสาม คือเรานักนอนแห่งชาติก็จะขอกอดน้องหมาน้อยของเรา
ส่วนนี่ เป็นคนเท้าเว้าแล้วก็คือแบบบางครั้งเราวัยรุ่นเนาะเราก็อยากแบบใส่แตะแฟชั่นแต่คือแบบหุ่นพื้นมันบางแล้วก็แข็งมาแล้วเราก็ปวดขาปวดตรงส้นอะ
อืม อ่า
เราจบที่เดอะบูจริงๆจริงแล้วแล้วคือเราอ่ะมีหลายรุ่นมากรุ่นแบบเท้าธรรมดาก็มีถึงเราเป็นเท้าเว้านะแต่เท้าธรรมดาก็มีเพราะแบบสวยอะ
อันนี้ดี เราใส่ได้เหรอ
ใส่ได้แต่คือแบบเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้ทุกวันขนาดนั้นก็มันสวยอะแล้วมันไม่ได้ปวดขาขนาดนั้นคือมันก็ยังใส่ได้บ้างแล้วก็แบบโอเควันไหนแบบรู้แล้วว่าเอ้ยมันเริ่มปวดแหละเพราะเราอาจจะแบบใส่ส้นสูงใส่แคชชูใส่อะไรมาเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นแบบตัวที่แบบเป็นเท้าเว้า
อ่าเออ เออ เราก็จะเปลี่ยน เออ เออดีนะ
จริงแล้วคือมันก็นวดด้วยก็คือครบกะลงกะลาก็คือไม่ต้องเหยียบนะ
เลิศ ก็คือใส่อันนี้
ก็คืออันเนี้ยมันก็นวดอยู่แล้ว
เหมือน ในตัว
เออ
อ่าดีก็คือจะบอกก่อนเลยว่าถ้าใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเท้าหรือว่ามีข้อสงสัยในเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกอะไรนะเอ่อ
ปัญหา
ปวดเทาอะไรอย่างเงี้ย
การปว้ด ต่างๆอืม
ก็คือสามารถแบบปรึกษาได้
มาปรึกษาได้นะคะ
ปรึกษาได้นะ
ที่เพจโนที่เพจจะมีแบบว่าแอดมินคอยแบบให้คำปรึกษาอยู่
ใช่ใช่ใช่ โอเคค่ะก็วันนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสิบอย่างนะคะใครชอบอะไรนะคะก็สามารถเลือกใช้ได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะไปแล้วค่ะ
บ๊ายบา ย
Deblu Healthy Walk.